นี่คือตัวอย่างของนิทานลำเลืองกอบกลอนทำนองขอนแก่นของระเบียบวาทะศิลป์ในปีนี้นะครับ จากปลายปากกาของพระเอกทบธนชัย อาจารย์ทบธนชัยได้เขียนให้ไว้นะครับ บาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างนิทานลำในมือนี้ ฉากนี้เป็นฉากของสาว สายไหมพร้อมด้วยไอ้บุญธรรมนะครับ
ไหม อ้ายคิดฮอดเจ้าหลายฮู้บ่ อ้ายน่ะคิดว่าพ่อของเจ้าน่ะ สิบ่ให้เจ้าออกมาหาอ้ายแล้วไหม แต่ว่า อ้ายซ่อมเบิ่งสีหน้าเจ้าน่ะ คือหมองเศร้าคักแท้ มีหยังที่บ่สบายใจน่ะให้เจ้าน่ะเว้าสู่อ้ายฟังได้ไหม
อ้ายบุญธรรม ไหมบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดดี ตอนนี้ไหมมืดแปดด้าน คิดหยังก็บ่ออกเลยอ้าย
มันเกิดเรื่องหยังขึ้นละไหม
อ้ายบุญธรรมฮักไหมบ่อ้าย
ลานางเอ๋ยความหักนี้ต่อน้อง ความหักนี้ต่อน้องดึงจองบ่มีวาง ยันแต่ทางเฮาหวังบ่อาจเป็นไปได้ มีแนวใดในใจน้องอดลองจาเว้าต่อพี่ ความหักห่วงสุดชีวิตบุญธรรมนี้ต่อน้องบอกของให้ผู้ใหม่แทน แม่นสิทุกข์ยากแค้นก็ตามสร้างสิยอมตาย เจ้าเป็นป่าอ้ายสิขอเป็นไส มันคู่กันเสมอ ดัง เจ้าเป็นทางอ้ายสิขอเป็นหวย น้องสิจนหรือรวยก็ตามแล้วบ่มีวัน สายไม่อุ่นเปรียบคือจันทร์ ย่านแต่ฝันบ่หอดเจ้าย่านคนเฒ่าเพิ่นบอกมอง
พี่บุญอายความในใจของน้องมันเอาอังทุลันลาย ย้อนหากใจสุดชีวิตใจไม่มีแต่เพียง อาย
อ้ายฮักแต่เจ้าผู้เดียวละไหม
หากอายหลายตายแท้ใด พอบังคับจิตใจให้เศร้าเว้ากับทางพี่
ว่าจะสั่นละไหม
ทางผู้ใหญ่บ่เห็นดีอีก3 วันข้างหน้าสิเอาน้องเข้าแต่งงาน
มันเกิดเอียงขึ้นไหม
เดชวินัยว่านั้นเศรษฐ หนุ่มทางหลวง
ไปใส่กันละไหม
เข้ามาทวงสัญญาส่วนบิดารับคำแล้ว บ่มีแนวสิขีดใด น้องทนทุกข์ละทมใจ บุญทำอายหาทางซอย
อ้ายสิหาทางซอยเจ้าไหม
พอเอาจริงบ่ยอมปล่อย บุญทำชายอายรับรู้ หาทางแก่แม่นซอยนาง แน่เด้อ อาย บุญธรรม เป็นความจริงบ่ลวงหลอกบิดาพ่อบ่ฟังไผ ทำตามใจตัวเองมาข่มเหงทั้งน้อง มองบ่เห็นทางแก่บุญธรรมใจอายซอย คืนมันคอยอยู่สาบบิดาเจ้าพ่อสิตามได้อาย
ไหม นี่หมายความว่า ที่พ่อของเจ้าให้เจ้าแต่งงาน เพื่อที่สิกีดกันเจ้า ว่าให้ได้อยู่น้ำอายเป็นบ่ไหม
แม่นแล้วอาย
ไหม เจ้าฮักอายบ่
ไม่ฮักอาย บ่ว่าจะไหนไม่ก็ฮักอายผู้เดียว
เจ้าฟังอายดีๆ ถ้าจังสัน อายสิพาเจ้าหนี เฮาหนีไปตายเอาดาบหนาน้ำกันเนาะไหม
ไอ้พาไม่ไปใส่ไม่ก็จะไปน้ำไอายเพราะว่าไม่อยากอยู่กับไอาย
ก่อนออกเดินทาง อ้ายสิพาเจ้าน่ะไปขอพรเจ้าปู่ตาหลักบ้าน เพื่อให้เพิ่น ดูแลความฮักของเขาทั้งสองดีบ่ไหม
ดีจ้าไอาย